ที่บ้านปลูกดอกไม้เหรอ ให้ทุกวันเลย
ความจริงก็อยากให้ทั้ง2 วันเลย
วันอะไรอ่ะ
วันที่รักกับวันที่คิดถึง
แหวะ
จะไปไหนอ่ะ
ไปเรียน
เดี๋ยว 3 4จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม คำที่ยังออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เรามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม อยากจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป เป็นแฟนกันนะ
ฮะ
เป็นแฟนกันนะ
ฮะ
เป็นแฟนกันนะ
อะไรนะ
เป็นแฟนกันนะ
อืม
เย้
เมื่อมองบนฟ้า ไกล จ้องมองด้วยความสงสัยว่าใครกันนะ ใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉันมีคนเป็นล้านคนช่างไรเหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจะเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นก็ได้หรือไม่โปรดอย่าทำให้เราพบพลาดให้เรารักกันนานๆถึงจนวันตาย ฉันขอได้ไหม เมื่อก่อนลมหายใจ ก็คิดว่าเป็นของฉันแต่พอได้พบเธอ เพิ่งรู้จริงๆลมหายใจคือเธอเท่านั้นมีคนเป็นล้านคนช่างไรเหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจะเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองอีกครั้งตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นก็ได้หรือไม่โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานๆจนวันตาย ฉันขอได้ไหม
กลับบ้านกับพี่ไหมจ้าน้องสาว
ไม่เอาเดี๋ยวใครมาเห็น
ไม่เป็นไรไปเถอะเดี๋ยวพี่ไปส่ง มาขึ้นมา
ก็ได้ ไปเลย ขอบคุณนะที่มาส่ง
อยู่บ้านกับใครเหรอ
เราอยู่คนเดียว
ให้อยู่เป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราไม่รีบกลับ
ก็ได้ น้ำ
ขอบคุณนะ
เหนื่อย ทำอะไรอ่ะ
เรารักแป้งนะ
ทำไมไม่รับโทรศัพท์ ไปหรือยัง
เฮ้ยมึงมึงเลิกกับแฟนมึงหรือยังวะ
ทำไมวะ
ก็กูเห็นแฟนมึงยืนคุยกับใครอยู่ไม่รู้
อยู่ไหน
ตรงโน้น เดี๋ยวมึง เฮ้ยเป็นไรวะ
ท้องว่ะ
ฮัลโหล อยู่ไหนนี่ กลับบ้านกับเราไหม คงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันที่เดิม ครับ
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับเพื่อน มีอะไรเหรอ
เรายังรักกันอยู่ใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ย รักดี
คือ เรามีอะไรจะบอกอ่ะ
อะไร
คือ เราท้องอ่ะ
เฮ้ยอย่าล้อเล่นสิ
เราพูดจริงๆนะ
ท้องได้ไง ใช่ลูกเราหรือเปล่า ไปทำแท้งซะ
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ เธอมีคนอื่นใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
เอิร์ธอยู่นี่เองเหรอ ปล่อยให้เราตั้งนาน กลับบ้านกันเถอะ
ชั่ว เราว่าอย่าทำอย่างนี้เลยนะ ความรักที่ดีไม่ใช่อย่างนี้หรอก
งั้นเราขอโทษนะ เราจะไม่ทำอย่างนี้อีกเราสัญญา
ขอบใจนะที่ให้เกียรติเรา
งั้นเรากลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวเราไปส่ง กลับบ้านดีๆนะ บ๊ายบาย
ได้
3 4 3 4
นี่ตอนที่ซบตากันน่ะ
3 4
เมื่อมองบนฟ้า
สามไม่รักผมแล้วเหรอ
ไกล
โอ้ยไม่เอาผัวไม่เอาผัว
จ้องมองไปความสงสัย
สามไม่รัก
ว่าใครกันนะ
ไม่อ้วนแล้วเหรอ
ใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉันมีคนเป็น
แมงสาบไม่รักแมงอ้วนแล้วเหรอ